สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการพาเธอกลับบ้าน Oh my god เทปนี้นะคะไม่เคยมีแขกรับเชิญเป็นคู่จิ้นเลยนะ
ค่ะ พาเธอกลับบ้าน อืม ค่ะ เอออย่างนี่ถือว่าเป็นครั้งแรก
ยังเลยนะทั้งที่แบบว่ามันก็ใกล้ตัวแล้วมากเพราะว่าจริงๆแล้วมีเพื่อนเราหลายคนที่ชอบดูมากๆเอาว่าถ้าส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ดูเพราะว่าเป็นคนเขินง่ายแต่วันนี้เดี๋ยวจะมานั่งคุยเปิดใจดูว่าจริงๆแล้วคำว่าคู่จิ้นเนี่ยมันยังไงแล้วคอนเซปต์ของเขาเวลาไงนะคืออะไรนะคะอาไปพบแขกรับเชิญกันค่ะ
เนาะ ใช่ เออ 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 ไปค่ะแม่ทำอะไรอ่ะ
อะไร
ขายของมาเนี่ย
ไม่ได้ขายของเติมหน้า
อุ้ยคืออะไรก่อน
มันคือพรไงแม่มันคือแป้งพรคือ
เออ แล้ว
ก็ไม่ก็เราก็คือการเติมหน้าตามปกติเป็นสองทบสองอะไรไป
หรอแต่วิธีเติมแปลกๆอยู่นะ
ไม่แปลกอะไรแปลกตรงไหนไม่แปลกแม่ปกติเลย
เออ หรอมันดียังไงอ่ะทำไมแม่ใช้อันนี้อ่ะ
ใช่ ฉันชอบใช้อยู่สองสีก็คือสีสีทองกับสีฟ้า
อืม ต่างกันยังไงเอ่ย
สีทองมันเป็นแบบ
Blurring Filler
ไว้เลอะเบอร์รูขุมขนส่วนอันนี้มันเป็นแบบว่า oil control ไว้คุมมันถ้าอันนี้ก่อนใช่ป่ะรูขุมขนมันก็จะเหมือนแบบแลดูจางหายไปแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้มันจะได้แบบคุมมันได้ดีขึ้นเอาไหม
เออ อืมไม่เป็นไรค่ะ
อุ๊ยแรงนะทำไมอ่ะ
ใช้ counter brand อยู่แล้วมันไปอ
เขาจะแม่เลยเหรอี
กงง
มันนะเรื่องมึงอ่ะผิดด้านตกใจเลยอ่ะเคยเป็นมาด้านขยายกับด้านไม่ขยาย
เออ เออ เออพลิกผิด
เราเพลินๆปุ๊บเลยพี่เราก็เอาแบบอุ้ยเราเจอด้านขยาย
อุ้ยทำไมใกล้จัง
อีสัตว์พบแขกรับเชิญกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครนั่งหน้าใครนั่งหลังเอ่ย
เดี๋ยวผมเข้าข้างหลังแล้ว
อ๋อ
โอเค
กันครับผม
ค่ะ
ได้เราเข้าข้างหลังเลยเนาะ
ครับผม
โอเค
มาถึงนั่งอันนี้คุณเปิดรายการแล้วเหรอครับ
เปิดแล้วค่ะเปิดอยู่แล้ว
เปิดเลยตั้งแต่ขึ้นเลย
เออสวัสดีครับ
เราขยับเอียงนิดนึงก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอเค
สวัสดี
ครับ
โอเค
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม
ครับผมสวัสดีครับ
อุ้ยพี่เห็น
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามานานมากเลยอ่ะ
โอ้จริงเหรอครับ
เราหล่อกว่าที่พี่คิดอีกว่ะอ่ะแนะนำตัวหน่อยเรา
ครับ
ครับ สวัสดีครับฟลุ๊คณทัศน์ครับผม
อืม ฮะ
สวัสดีครับโอมธิติวัฒน์ครับ
เราอยู่เท่าไหร่อ่ะจ๊ะ
ยี่สิบห้าครับ
เราอะ
ยี่สิบสี่ครับผม
เป็นไงบ้างงานการช่วงนี้
ครับ ต้องเบรกต้องพักไปก่อนช่วงเนี้ยครับ เพราะว่า
เออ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 
เราก็ทำอะไรไม่ได้
เออแล้วเราเป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนกันครับก็เราก็ทำงานออนไลน์แล้วมามาเจอ
เช่นกันเนาะ
อืม
กับแฟนๆผ่านออนไลน์แทนเราก็ไม่ได้ออกกอง
อ่า
อืม
ครับ
อ่าอ่าอ่าพี่ไม่ค่อยดูหนัง feeling วายเท่าไหร่พี่เป็นคนเขินง่ายพี่
พี่เขิน
อ๋อ
พี่เสี่ยวง่ายพี่เคยเขินง่าย
อ๋ออ๋อ
เขินเขินพอแม่
พี่จะทองน้อยพี่จะไม่ทำไม่ค่อยดีอายุพี่มากแล้วอยากให้เรานิยามคอนเซปต์ของซีรีส์วายหน่อยว่ามันเป็นยังไงอ่ะเริ่มจากเราก่อน
จริงๆมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะคือเราอาจจะเคยเห็นละครที่เป็นแบบผู้ชายผู้หญิงแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
อืมอืม อืมอืมอืม
ละครปัจจุบันเนี่ยเขาจะนำเสนอในมุมมองผู้ชายกับผู้ชายเขาเลยเรียกว่ามันเป็นเป็นวายอะไรเงี้ย
อ่า
เราเล่นเราเล่นด้วยกันใช่ปะ
เล่นด้วยกันอันนี้เขาก็จะเล่นเป็นตัวพระเอกเราก็จะ
เป็นการ
อ๋อ
เล่นเป็นนายเอก
แต่จริงๆตอนนี้ทุกมันเพศมันลื่นไหลแล้วนะ
ลื่นไหล
ต้องมาหลากหลาย
มัน มันหลากหลายทางเพศมันพรายมันมัน
ลื่นไหลลื่นมาก
แอล จี บี ที คิว
เออ
แล้วทำไมหนังคู่จิ้น
ครับ
จะต้องมีแต่คณะแพทย์กับวิศวะ
อ๋อไม่นะครับผมผมก็เรียนบริหารแล้วน้องก็เรียน
อ่ะเราถามเพราะอะไรอ่ะ
อ่
เศรษฐศาสตร์
อ่าแบ่ง
า
อ้าวแบ่งใหม่
ใหม่
ได้
เล่นกันมากี่เรื่องแล้ว
ก็หลายเรื่องนะครับก็หลาย
ก็หลายเรื่องแล้วฮะมีทั้งวายแล้วก็ไม่วายด้วยอะไร
ปกติ
เวลาไม่วายมันเล่นยังไงวะหมายถึงว่า
ไปเล่นละครช่องเขาเรื่องผู้รัติการเขาว่าเล่นเป็น
หัวหน้าคนงาน
หัวหน้าคนงานแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ในไร่
นี่ไปเล่นเป็นคนงานในไร่
อยู่อยู่เชียงราย
เล่นเป็นลูกน้องเขาครับ
ไง เล่นเป็นน้องเขา
แต่ฉันเชื่อว่าคนดูก็ยังจิ้นวายได้อยู่ดี
แต่งานได้ไปถอนหญ้าถอนโคนอะไรอย่างเงี้ย
เออครับผม
เออ
ก็คือเหมือนคู่ขวัญคู่สร้างคู่สมแต่ก่อนมันจะมีกบ
แม่
พี่กบสุวรรณา
สุวรรณา
มา
ว่าแล้วว่าเรา
ที่สอนรามครับ
พี่สอนรามเทพิทักษ์เอ้ยทำไมเราทันกัน
สอนรามเทพิทักษ์โอ้โห ทันด้วยนะอายุเด็กนี้ทัน
เอาละครับผม
ไม่คือเราอาจจะอายุเท่านี้แต่เราก็แบบชอบ
นะเออ เคยได้ดูหนังเก่า
ใช่มันจะมีคู่ขวัญกันอยู่แต่พี่ว่ามันก็เรตติ้งดีทุกเรื่องเลยปะ
ครับ
ทุกเรื่องครับแฟนคลับก็ให้การสนับสนุนที่ดีมาก
ครับแฟนคลับน่ารักครับผม
เออ
ขอคุยเรื่องแฟนคลับหน่อยขอแฟนคลับที่น่ารักหน่อยปกติเขาเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะพี่ว่าแฟนคลับที่น่ารักเป็นเป็นยังไง
คืออย่างที่บอกว่าเขาให้การส support ที่ดีมาตลอดแล้วก็เหมือน
อืม
อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็จะเหมือนแบบตามเราไปทุกที่
เมื่อกี้เราเรียกเขาว่าอะไรนะพี่แต่เราแก่กว่านะ
อืม พี่โอมครับอุ้ย อุ้ยพี่ชายอย่าพูดสิอุตส่าห์ข้ามไปแล้ว
เออ
เราสวม character ไว้อ่ะ
ส่ง character
เออ
ต่อต่อยังไงนะ
ผมลืมแล้วผมผมลืมแล้วผม
แฟนคลับที่น่ารักแฟนคลับที่น่ารัก
ที่น่ารักอากาศที่น่ารัก
อ๋อนั่นแหละครับเราเราจะทำอะไรเขาจะอยู่ข้างเราตลอด
ของเราอะเหมือนกัน
เหมือนกันครับส่วนมากก็จะเป็นขับแบบกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยครับแล้ว
อ่า
อืม
ก็จะคอย support ตลอด
คอย support เราต่างๆ
นะครับ support เราตลอด
เออ
นานาเนาะ
อะไรเงี้ยครับเพราะเรามีโปรเจกต์อะไรเขาก็จะช่วยเหลือเรา
เออ
เรื่องแฟนคลับที่น่ากลัวพี่ไม่ใช้คำว่าน่ากลัวดีกว่าพี่ใช้คำว่าแฟนคลับแปลกๆดีกว่า
แฟนคลับ
เออ
เออแปลก
แปลกๆนะฮะ
ส่วนตัวผมผมยังไม่เคยเจอนะว่าอะไรแปลกๆใช่
ๆหรอ
แต่พวกเราดีอย่างคือของฟุกกับพี่อมจะ
ใช่ครับ
แฟนคลับน่าร
ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่จะน่ารัก
ักฉันเคยมีแฟนคลับตอนที่ไปเซ็นหนังสือเซ็นหนังสือ
เออ
ยุคไหนครับ
อยู่ที่ออกหนังสือเล่มสองเล่มหนึ่งเล่ม
ก็ประมาณ
อ๋อเรียกว่า
สองอะไรเงี้ย
ทำไมเราพูดเหมือนนาน
แรกๆใช่ไหมฮะ
ยุ่นเหมือนนานเลยนะ
จังเลย
เยฟุกกัดฉันอยู่เยฟุกกัดฉันอยู่
เอา เอาไม่ใช่
หนึ่งแมตช์
มึงแมน
กำลังเซ็นหนังสืออยู่เว้ย
ครับ
เออ
แล้วเราได้กลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำอบก็มีคุณพี่คนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาเราผมยาวๆเปียกๆหน่อยเดินมันแบบดุ่มๆแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะเขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเว้ยกระเทยก็จะชาร์จกันนะ
กระเป๋าเออ ตกใจวิน้องทำอะไรเออแต่เขาเดินมาเร็วมาแรงมาก
ตกใจงูตายแล้วเขาจะ อีดอกเราอ่ะไม่กลัวเลยหรอกมึงเอามีดมาก็ได้ปืนมาก็ได้พออย่างเดียวอย่าน้ำกรดพออย่างเดียวอย่าน้ำกรด
ครับ อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่อยากห้ามเสียโฉม
ใช่ ฆ่ากูให้ตายเลย
ตายแล้วตายได้เลย
ยิงหัวอย่างนี้เลย
ห้าม
แต่ยามต้องกด
อย่าน้ำกรดสาด
อย่า
กด
แล้วสรุปเป็นอะไรฮะ
สรุปเป็นหนังสือ
อ๋อ
เออคือเขาไม่มีอะไรหรอก
เออ
กลัว
แล้วหน้าเราทำมามามาหลายมาหลายล้านมาก
มาทำมาแพง <laughs>
อย่ามาน้ำกรดสาดเราไม่ได้ถามตอนครั้งแรกที่เจอกันหน่อย
งานหนังสือเหมือนกันประมาณสองปีที่แล้วใช่
เปิดตัวครับผม
อืม
มันเฮ้ยนักแสดงเรื่องนี้เนี่ยมันมันทำมาจากนิยายเหมือนกันมานะ
ครับ
ชิคกี้ได้แดงใช่ไหมตอนนั้น
ชื่อด้ายแดงฟุกก็ยังไม่เคยเจอเขามาก่อนนะฟุกก็ไปแอบถามผู้กำกับมาแบบเฮ้ยใครจะมาเล่น
อืม
กับเราอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกส่งพี่โอมาให้ก็ไปเจอกันมางานเปิดหนังสือครับ
อืม อืม เป็นไง
เขาก็หล่อหุ่นดี
เออ
เออ
มาตั้งแต่
<laughs> ถ้าถ้าเป็นผมผมว่า
อะเราเป็นไงบ้างเออเวลาเจอ
คุณหน้าคุ้นตาเขาอยู่แล้ว
เออยังไงยังไง
เคยเห็นเขาในในภาพยนตร์อะไรครับอ๋อน้องคนนี้เหรอที่จะมาเล่นเป็นคู่เราอะไรครับผม
อ่าอ่าอ่า
ก็แบบทำความรู้จักก็เอ้ยน้องเป็นคน friendly ตั้งแต่แรกครับตอนแรกเป็นเป็นพี่ด้วยซ้ำ
อืม
เป็นพี่
แล้วเขามาคุยกันตรงบันไดเลื่อนว่าเอ้ยเราขอเป็นแบบ
อ่า เป็นน้อง
เป็นน้องอ่า <laughs> ใช่ครับ
อ่าเราเราก็อยากเป็นเด็กไงพี่ชาติ
ความที่เราเป็นเมียเนาะเราพูดในฐานะตัวเอง
ครับ
อ๋อเลยเหรอครับผม
เราก็จะเรียกผู้ชายทั้งโลกว่าพี่หมดอย่างผัวพี่เนาะผัวพี่อยู่เท่าเราเลยว่ะ
พี่หมดเลย
ใช่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
แล้วก็เรียกว่าพี่
อยู่แล้ว
โอ
พี่คิ
้
โอ้
ง
แล้วชอบเสียงพุกอ่ะโอ้ โห
โห
หน้าด้านปะ
ดูขิงมากเลย
ดูขิงมากเลย
หน้าด้านปะ หน้าด้านอยู่แล้วเราหน้าด้านอยู่แล้ว
เออ
เออยังไงก็ตามเราต้อง <laughs> ละครแต่ละครมันจะมีฉากที่เหมือนแบบจูจี
เลิฟ มี love scene love scene
กุ๊กกิ๊ก
love scene อะไรเงี้ยป่ะมันเคยมี
แน่ครับ
love scene ไปถึงขั้นไหนอะ
น่าจะแบบจูบกันเฉยๆครับที่ที่
จูบกันแล้วก็เอ่อตัดไปที่โคมไฟ
โคมไฟ
โคมไฟ
อ๋อเอาแค่จูบกันละกันมันต้องเตรียมตัวยังไงวะ
อะไรอย่างเงี้ยตัดให้คลิป คืออย่างเราอ่ะจะมีเวิร์กช็อปกันก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์ประมาณ สามสี่ เดือนได้อะไรแต่ว่าไม่ได้มีแบบให้เล่นจูบกันนะ
อ่
เออ
ก็จะแบบ
า
เออ
ว่าให้แบบไม่เขินไม่อายกันอะไรครับ
ให้ละลายพฤติกรรม
ใช่แต่ว่าฟุกก็เป็นคนขี้อายนะ
จริงเหรอต้องขออนุญาตก่อนเนาะ
เออเราก็
เออ
แล้วพอ
จะแบบเออให้เกียรติ
แต่พอเข้าซีนแล้วก็ก็เข้าคู่กันปกติ
ก็ตามการแสดงอืม
อืมบอก
ลองมาวัดเองหน่อยอ่ะเราก่อนเราก่อนเราก่อน Woman Power
อ่ะ เออ <laughs> พี่โอมเหรอฮะจะให้เมาส์เหรอ
เอาดีนะพวกเอาดี
มีอะไรอ่ะคือเขาจะเป็นอย่างเงี้ยพี่ชาคือเขาจะแบบไม่ค่อยมีอะไรเออนิ่งๆอ่ะเขาเป็นคนตลกนะจริงๆอ่ะ
ทำไมนิ่งๆเหรอ
อืมเออ
เดดแอร์ครับผม
dead air
อ๋อตลก dead air เหรอ
เออ
ใช่
น่ารักพอเราหล่อแล้วทำไม่ผิดทำอะไรไม่ผิดหรอกเออ
ไม่ผิด
ทำไมพอเป็นอย่างนี้ชมเขาใหญ่เลย
จริง อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อ้าว
ผู้ชายคนหนึ่งหล่อผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาหน้าธรรมดาอะไรเงี้ยเล่นมุกเดียวกันอ่ะคนนี้เราขำกิ้งเลย
ครับ ตา
ขำไปเลยทั้งที่แป๊กไม่ไหว
ขำ แปลก ไม่ไหวแต่เราขำเราขำช่วยอยู่แล้ว
อีกคนเล่นยังไงก็ไม่ขำ
ไม่ขำยังไงไม่ค่อยขำบูลลี่ด้วย
เออ เฮ้ย
อ่ะแล้วเรามีอะไรมาเขาไหม
เขาเป็นคนซุ่มซ่ามชนนั่นชนนี่อะไร
โกโก
ติดโก้หรอติด้โก้หรอ
เป็นแบบนิยายแจ่มใสอะครับผม
เป็นหนุ่มโก๊ะครับผม
อ๋อ
อ่ะแล้วไงอีก
โกโก้ทำอะไรเร็วๆนะผมทำอะไรก็แบบว่าไม่ค่อยระวังตัว
แต่คือเราก็เราก็มั่นใจในตัวเองไงเพราะว่าแบบเฮ้ยเราทำอะไรไปพี่อมเขาก็จะคอยแบบระวังนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นพี่ไม่ได้มีท่าอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ เออ
อ่าอ่า
ขอขิงเขาหน่อยขอขิงเขาหน่อย
เออ
อ่าขิงอ่ะ
จะขิงอะไรบ้างอ่ะกูขิงอะไรไม่ได้เลยเพราะกูด่าผัวทุกวัน
ด่าทุกวัน
ภัยกลัวเมียเนี่ยเป็นเรื่องที่ประเสริฐอยู่แล้วไม่ได้ดูแย่หรืออะไรแต่ดูน่ารักเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราคือ empower เราเลยด่าผัวเราทุกวัน
อ่า
ไปเรื่อย
อ๋อ
ไปเรื่อยเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เชื่อฟังเรามีวิธีการรับมือยังไงอะ
ไม่มีไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ คุยมาก
ฮะ
ปวดขี้ว่ะ
โอ้ยอีกแล้วเหรอมาเทพี่ไฮเลยเหรอ
โอ้เทพี่ฮาปาพรไว้ฉันแบบเงี้ยแล้วฉันแวะขี้สามรอบอ่ะไม่ได้เป็นคนท่อตรงเลยนะ
สามรอบ เข้าใจ
ครับ
เป็นคนกินไฟเบอร์
อ๋อ
สมมติกินไฟเบอร์มาห้าทุ่มอย่างเงี้ยมันก็จะมาออกฤทธิ์
ชอบกินไฟเบอร์ตอนดึกเราจะให้มันออกตอนเช้าแล้วบางทีกระเทยอ่ะทำงานตอนเช้าแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ได้
ออกฤทธิ์ตอนประมาณ
อ่า
ควบคุมตัวเองนึกออกปะ
ครับ
เออ
แล้วตอนนี้ก็ผู้ปวดขี้
อ่า
เลย
คุณพี่แวะก็แวะปั๊มให้หน่อยได้ไหมคะเมื่อกี้น้องบอกว่าตัวเอง
ชอบมากเลยเมื่อกี้เขาพูด
ผมแก่แล้ว
เขาแก่แล้วนี่เขาได้
อีหยอกในรถตรงเนี้ยแถบนี้ทั้งหมดอ่ะ
เลขสามกว่าหมดแล้ว
มองหน้าเลยนะ
ขอโทษนะหมายถึงว่า
สามห้าสามสี่
เออสี่
ยี่สิบสี่
บอกแก่
ผมผมผมโตไวครับผมโต
อ๋อ
อ๋อ ไม่แปลก on this day ฉันใน Facebook อะใกล้ๆวันเกิดอะจะชอบมี
อ่ะ
status บ่นตลอดว่าตัวเองเริ่มแก่แล้ว
ครับ
เออ
อ่า
เฮ้ยฉันบ่นทุกปีเลย
แต่ตอนนั้นคือประมาณอายุยี่สิบสอง
ฉันบ่นมาตั้งแต่ยี่สิบสองยี่สิบสามว่าเออปีหน้าแก่แล้วแก่แล้วไอ้ดอกอยากตบตัวเองอยากทุบอย่างเงี้ย
แก่แล้วแล้ว ออลิส
แล้วแก่อะไรมึงดูตัวเองตอนนี้ก่อนสามสิบกว่าแล้วอีหยอถึงปั๊มเลยแต่ขอขี้ก่อนงงมากพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
ทุกวัน
ได้ครับผมผมเฝ้ารถให้ฮะ
ได้ครับผม
ได้เลย
โอเคครับโอเคครับครับ
โทษนะคะ
อ่า
เหลือ เหลือเพียงเราสองคนแล้ว
เหลือทิ้งเราสองคนระหว่างนี้เราก็ต้องซับหน้า
โอ้ก็
นิดนึงเพราะว่า
ก่อนเข้ารายการนะครับผมหน้าเริ่มมันยังเนี่ย
หน้ามันมากเลยพี่
เฮ้ยไม่ใช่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 ปลูกมัน
เฮ้ยหน้ามันใช่ไหมฮะบอกแล้วว่าให้ใช้
มีอะไรโอ้
ทาราแป้งพอเลยครับสูตรสีฟ้า
ครับ
Oil Control สูตรตัวนี้เนี่ยช่วยควบคุมมันยิ่งช่วงนี้เนี่ยเราใส่หน้ากากอนามัยแมสเนี่ยบ่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดจริงๆครับ
ครับ ปุ๊กมีแล้วพี่ก็มีเหมือนกันแค่แต่นี่พรสูตรสีทองเหมือนกันครับผม Blurring Filler ครับช่วยปกปิดรูขุมขนนะครับเบลอรูขุมขนแล้วก็ทำให้หน้าเนียนกริบเลย
อ่า ครับผม
Oil Control กับปกปิดโอ้โคกันได้
นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า
สบาย อ่าลอง กลิ่นเขาจะแบบว่าละมุนใจมากเลยนะ
อืมกิน ใช่กินละมุนละมุนคือเราก็ทาทาแล้วก็ ซับๆบนหน้าเราได้
เบอร์ลุงขนเนาะ
ไปทำงานกันต่อได้ใช่พิชากลับมาพิชาต้องตกใจว่าเฮ้ยทำไมสองคนนี้
หน้ายังสดใสเลยคือตื่นมาก็แบบนี้เลย
เออทำไมทำไมหน้าไม่มันเลยอ่ะ
<laughs> พี่มาลองทาให้ฝึกหน่อยไหม
ได้เลยครับ
ไม่ต้องห่วงพี่
ไม่เป็นไรฟุกก็เบาๆพี่อมไม่ไม่ไม่เยอะ
เดี๋ยว
ฮะ
<laughs> โอ้โห
ทำไงดีอ่ะออกมาแล้วก็ต้องใช้ให้หมดนะดิ
นึกว่าจะไปทำขนมเขาไลน์นะครับ
ครับ
เขาเดี๋ยวนี้เขาไลน์นะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่ปกปิดหลุมขนส่วนมากตรงแก้มนะจะมีหลุมขนเยอะนี่อ่ะเป็นเสืออะไรเป็นเสือลูกเสือไหนร้องเพลงสิ
ครับ เอาไม่จับมือขวา
ยืนซ้ายมาจับมือกันมั่นอ่า
ไหนขอลองบ้าง
ครับผมเอาดีๆนะอ่ะ
แต่นี
ครับ
เราเป็นลูกเสือนายเป็นลูกแมว
เฮ้ย ได้เราก็ได้
ไม่ได้อ่ะไปไอ้หนูไปนอนได้แล้ว
เออ ครับพ่อ น้องฟลุ๊คสูตรอะไรนะครับ
ของฟลุ๊คเป็นสูตร Oil Control ครับขวดสีฟ้าครับตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมความมันยิ่งช่วงนี้เราใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยบอกเลยครับตัวนี้ฟลุ๊คแนะนำมากๆเลยของพี่โอมนะครับ
ครับผม โอมก็จะเป็นนี่ครับ Blurring Filler นะครับผมเบลอรูขุมขนหน้านี่คือแบบว่าเนียน
นี่จะได้มาเป็นลูกแมวเหมือนพวกเราสองคน
ใช่ครับผมไหนลองเมียวสิ
เมียว
เรียบร้อยค่ะท้องโล่งเวอร์อยู่ หวานมากหวานน้ำตาลขึ้นเลยอ่ะ
ตัดขาได้เลย
บางทีเราสั่งน้ำอะไรเงี้ยผมจะชอบสั่งหวานน้อยมากๆเลย
หวานน้อยของคนไทยอ่ะก็คือลดไปแค่นิดเดียว
ครับ
control นำไปเลยว่าโทษนะคะน้ำเชื่อมปั๊มเดียวนะคะก็คือจะจบใช่แต่เนี่ยพี่เลือกอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่า
เป็นน้ำอ้อย
น้ำอ้อย ยังไงก็หวานนี่เราหวานไม่หยุดอยู่แล้ว
แม่หน้าฉันเริ่มมันแล้วหลังจากฉันลงไปเป็นเพื่อนหล่อนตะเกีย
แล้ว counter brand มึงอะแต่ counter brand ที่คุมมันนักหนาไง
ไหนขอดูที่บอกคุมมันนักหนาของหล่อนหน่อย
อะไรของฉันเมื่อกี้เหรอ
เออ
ได้
ที่หล่อนใช้ตะเกีย
อุ้ยเอาแล้วแป้งฉันหายไปไหนอะ
อ้าวแล้วจุบแล้ว
แป้งฉันหายไปไหนอะ
เอ้ามาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย
อืมขายของกันแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยลูกค้ารักตายห่าแล้วนะคะ
ขายของกันแบบนี้เลยเหรอ
ไม่แต่ว่าขายก็ขายแต่ว่าจริงๆฉันใช้ฉันใช้ดีจริงๆแม่
ครับ
ฉันชอบมากเพราะว่ามันเป็นสูตร oil control anti acne ด้วย
อืม
คือมันเป็นแป้งที่คุมมันมากๆ ให้แม่ลองใช้ดูก่อนดีกว่าเป็นอันดับแรกนะคะ
ครับ
อ่า
เออ
สังเกตเนื้อเนื้อเป็นยังไงบ้างเล่า
เนียนอ่ะฉันลองนะฉันลองแค่ตรงนี้พอจะได้ไม่ต้องถอดแมสเนาะ
เนื้อมีความโปร่ง
เฮ้ยดูดิแม่หยุดแล้วแล้วคือตรงเนี้ยตอนแรกจับมันๆก็คือ
คุมมันเลย
กริบไปเลย
ก็จะบอกว่าทั้งสีผิวที่ขาวเนาะยันสีผิวที่เหมือนแบบเป็นสองสีเป็นสีแบบ
เออ สองสี เออ
สีน้ำผึ้งอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันโปร่งแสงชั้นแนะนำอีกตัวคือตัวนี้เป็นตัวพร
เออ
Blurring Filler นะคะอันนี้เป็นตัวดังดังมากคนใช้กันเยอะมาก
เออ
คืออันเนี้ยมันดีมากๆเพราะว่าเวลามันทาปุ๊บนอกจากมันจะโปร่งแสงแล้วเนี่ยเวลาทาปุ๊บมันจะช่วยทำให้รูเรามันหายไป
เออ รูอะไรแม่
รูขุมขนค่ะของเรานั้นมันหายไปเดี๋ยวทาให้ดูแต่เราเป็นกระเทยเราจะไม่ทาแบบนี้แม่เป็นกระเทยต้องใช้พับ
อ๋อโอเค เออ เออ
จริงๆ อันนี้เป็นวิธีอีกวิธีที่แนะนำนะคะ เพราะว่าหลายๆ คนเนี่ยก็จะงงว่าใช้ยังไง อ่ะงี้ปุ๊บ แล้วใช้อย่างงี้อ่ะวนๆแตะๆหน่อย แล้วก็จะแบบว่าอ่ะซับหน้ากดๆอย่างนี้
กด กด
เออ ชีก็จะเบลอร์เนียนหายไป
เออ
มันปังมากแม่ตัวเนี้ย
เลิศว่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
ฮะ
อะไร
อะไรเกิดขึ้น
อะไร
ฮัลโหลครับผม
อะไรฮัลโหลอะไร
อยู่ดีๆ ก็แวบเข้ามาในเสื้ออมครับผม
เฮ้ย
เป็นสูตรอะไรอะ
สูตร บี บี กับ Tone Up ครับ
โอ้
ย
อ่า
อ่ะสองสูตรนี้มันเลิศยังไงเล่าให้พี่ฟังสิ
อย่างนี้ครับผมคือ Tone Up เนี่ยเขาจะเนียนโปร่งทาแล้วจะเนียนเป็นธรรมชาติเลย
เออ
เออ
แถมกันแดดอีกด้วย
อ่า ไอตัวมันยังไง
อีกตัวนะครับผมเรียกว่า บี บี เนี่ยตัวเขาจะแบบว่าปกปิดเนียนมากคือสายเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบมาก
อ่า
ซึ่ง สอง ตัวนี้ครับเขาจะมี glitter หน่อยๆครับผมทำให้แบบหน้าเราแบบมีความแบบพองๆหน่อย
อ่า
โอ้โห มันไม่เห็นหรอกลูกค้ามันต้องอย่างนี้ถึงจะเห็นอย่างนี้เออมันต้องเข้าไปอย่างนี้เลยมันถึงจะเห็น
อ่า
สองสูตรนี้ไม่เคยเห็นแต่น่าใช้เหมือนกันนะคะ
น่าใช้เนอะ
ความบีบีเนาะที่ก็มีความปกปิดอยู่แล้วใช่ ส่วน Tone Up นี่ก็เหมือนกับว่ามันทำให้หน้าเรา bright bright ขึ้น
เออดู
ข้อดีของนางก็คือนางสามารถกันแดดได้นี่คือเรื่องที่ดีใช่
ด้วย แม่
หืม
อยู่ดีฉันก็มีนิ้วผมขึ้นมาเฉยเลยอะ
อะไร
Pink Kiss Go แม่
ไอ้ใครของของนี้เลยเหรอ
ผู้พร้อมกันอยู่ชอบ
โอ้โห
สูตรนี้ก็เหมือนชื่ออยู่แล้วนะมันจะมีความเป็นแบบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
นะ โอ้เดี๋ยวจะขอดูเนื้อหน่อยสิมันยังไงบ้าง
เลยแม่
เอ้ย
เออ
เอ้ยสีชมพูจริง
อ่า
เออแล้วจริงอ่ะจริงๆใช้แล้วเนี่ยผิวขาวใสอมชมพูนะ feel แบบหวานหยดเลยแม่แบบ
feel เด็กๆหวานหวาน
feel เด็กๆแบบว่าแบบ วัยใสอะแม่เขาจะใช้อันนี้เพราะว่ามันแบบใช้ยังไงก็ดูแบบว่าลูกคุณน่ะเออ
ไว้จริง มันเป็นลูกคูณเวลาทาไปแล้วปุ๊บเนี่ยพอทาเข้าไปปุ๊บอะมันจะสวยแบบฝ่ายปกครองจับไม่ได้ทำไมเด็กคนนี้มันผิวดีมันหวานหยดขนาดนี้อะไรเงี้ย
ยอยอะ เออ
อย่างเวลาช่วงนี้เนาะเราใส่แมสกัน
เออ
ใช่
หน้าเราอะมันก็แบบร้อนตรงนี้มันร้อนมัน
อ่า
เออ
อบมันมันง่าย
เออ
ใช่
แต่ตัวที่ฉันชอบมากก็คือตัวเนี้ย
คือ
มันจะช่วยควบคุมความมันของเราได้ดีมาก
เออ
ถูกต้อง
อ่ะน้องต้องช่วยพี่ถือแหละ
มา
พอมันควบคุมความมันดีเนี่ยเวลาเราใส่แมสปุ๊บมันก็จะมีปัญหาอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้ใช่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้าจัดเต็มเนาะมันจะติดแมสแต่ถ้าเราใช้พรทั้งห้าสูตรตรงเนี้ย
เออ อ่า
ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามอ่ะมันจะไม่ติดแมส
อุ้ย
อ่า
โอ้เราดึงออกมาปุ๊บใช่ป่ะผู้ชายก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แต่งหน้า
เลิศ เพราะเราดูเป็นหน้า
เออ
อ่าใช่มีเพื่อนฉันอยู่คนหนึ่งแต่งหน้าทุกวันเลยเป็นกระเทยคนหนึ่งเป็นกระเทยแก่ลงน้ำทีนะน้ำเป็นสีชาเย็นเลยเนาะ
จริง
โอ้โห
แล้วทำอะไรเนี่ย
ละลายเป็นสีชาเย็นเลยคือแต่ว่าถ้าอันเนี้ยไม่เป็นไรลงน้ำก็ไม่เป็นไรน้ำก็ยังเพราะโปร่งแสงอยู่
เลย ไม่เป็นไร เพราะโปร่งแสง
อ่า
แล้วนะคะ
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะจะบอกว่าตอนนี้แป้งพรเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะจากกระป๋องละสามสิบห้าบาทเหลือยี่สิบเก้าบาทวันนี้
อ่า
เฮ้ย
ถึงยี่สิบสามกรกฎาคมนี้เท่านั้น
อ่า
ใครอยากใช้สูตรต่างๆตรงนี้นะคะก็ไปตามได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะหาซื้อง่ายมากแล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษราคาถูกด้วยนะคะ
เออโอ้ยแม่ขายของกันแบบนี้เลยเหรอ
พอแล้วอีดอกเข้ารายการต่อได้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วง talent ของเธอนิดนึงนะคะ
ในของเธอเออ
ครับ
ในฐานะว่าน้องสองคนเนี่ยเล่นแบบว่าละครแบบว่า feel วาย feel คู่จิ้นเนาะจะมี
เออซีรีส์วาย
feel คลุกคลีกับ แอล จี บี ที พอสมควรวันนี้พี่จะมาลองของหน่อยศัพท์กระเทยนะคะและให้น้องมาลองทายกันว่าแต่ละคำนั้นมันมีความหมายประมาณไหนใช้เมื่อไหร่ใช้ยังไงคำแรกง่ายมากแกง
เออ เออ
แกล้งครับผม
ง่ายอยู่อ่ะถูกเก่งมากยม
อ้าว
ทิ้งไว้นานแล้วมันยมแล้ว
อ่ะ
อุ้ยเกือบ
เกือบเกือบ
ใกล้บางทีกี้เขาเก็บอะไรเงี้ยบางทีไม่นะจะโยม
ครับ
ยมมาจากภาษาเหนืออ่าใช่
นี่คนเหนือคนเหนือ
พี่คนเหนือนะ
ยมมาจากภาษาเหนือแปลว่าอะไรจริงๆอ่ะ
แบบภาษากลาง
เหมือนกึ่งเบื่อแบบ
มันก็ยมอ่ะ
คือมันนาน
เอออะไรเงี้ยมัน
เออมัน
มันมันเซ็งอะไร
นานมันเบื่อมัน
ยมอ่ะ
เงี้ยอ่า
เซ็งเออของ
ใช่ใช่
ยมถูกต้องยม
มันบูดเออเบื่ออุ้ย
feel เบื่อ feel เหมือนว่าหนังเรื่องนี้มันยมมากเลยว่ะคือมันแบบ
ยมว่ะเออเมื่อไหร่จะจบ
อ๋อ
มันน่าเบื่อมัน
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้รอนานแล้วเนี่ยยมแล้วนะเนี่ยอะไร
อยากจบอะไรเงี้ย ไอเก
ยมเออ
เงี้ยอ๋
ถูกต้องยม
ใช่ใช่
อได้
ได้อยู่
ไม่ได้
อ่ะ
อ่า
ศัพท์กระเทยเนี่ย
อืม
ถ้าเติมคำว่าอยู่อ่ะจริงๆก็แปลว่าไม่ได้
อ่า
วันนี้สวยไหมเนี่ย
สวยอยู่ บอกสวยธรรมดาก็ได้นะก็สวยก็ไม่ได้สวยไม่ได้ถ้าสวยต้องแบบว่าหูย
ก็ไม่ได้
สูสวย
สวยอย่างเงี้ยสวยจริงอย่าง
เออ
เออ
เงี้ยสวยมากอ๋อ
ต้องมี inner ด้วย
ต้อง inner เออ
สวย นาตาชา
สายลับอะฮะ
เออเออกลับเกิดแล้วเกิดแล้วเป็นคำที่เวลาใช้กันว่าสมมติว่าเราเป็นสายสื่อไปแทรกซึมอยู่ป่ะ
เออ อีกแก๊งหนึ่งอ่ะ สมมติว่าเราอ่ะแบบอยากสืบกันนะแต่เราเนียนตีเนียนไปอยู่เป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ไปสืบความลับ
โอ้โ
เออเราคือนาตาช
มา นาตา
ห
า
ชาโรมานอฟมันมาจากนาตาชาโรมานอฟ
เออเราคือนาตาชาคำสุดท้ายแล้วมูลิเนต มูลิเน็ตมาจากเครื่องปั่นมูลิเน็ต
มันจากเครื่องแบบชอบปั่นนะ
ชอบปั่นชอบทำให้คนแบบว่าชอบคนมีปัญหากันชอบเสียชอบอะไรอย่างเงี้ยบอก
เรียกว่านางมูลิเน็ต
มูลิเน็ตนะปั่นนะอะไรเงี้ยเอออ่ะถือว่าตอบได้ดี
เออได้หมดเลยนะ
ตอบได้ดี ตอบได้ดี
เออ
ช่วงสุดท้ายนะคะ ชีวิตบัดซบเล่าเรื่องอะไรตลกตลกกันดีกว่านะคะ
อุ้ยมัน
น่าจะเป็นฉี่ละมั้ง
ทำไมอ่ะ
รถติดอ่ะเส้นนี้เลยอ่ะปวดฉี่ไม่ไหวแล้วมันไม่มีปั๊มมันเราขับอยู่ฝั่งนู้นนะแล้วมันแบบทำไงได้ก็หาขวดข้างหลังปีนไปข้างหลัง
อยู่แล้วปวดฉี่เนี่ยนะหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นมันแค่ปวดฉี่ทำไมกั้นได้ทำไมถึงกั้นไม่ได้ฉี่กับขี้ถ้าปวดหนักเนาะไม่ต่างกันเลยเวลาปวดฉี่อ่ะเรานั่งรถทางไกลแล้วก็คือเหมือนแบบพี่เคยไปปวดฉี่ทางมอเตอร์เวย์มันตรงยาวมากแล้วมันมีห้องน้ำอ่ะแล้วทุกครั้งที่มันกระเดิดอ่ะรถมันกระเดิดเงี้ยโอ้โหเราท้องน้อยจะตายพี่เคยเบรกข้างทางอ่ะเราลงไปฉี่ตรงข้างๆเลยตรงข้างทางด่วนเลย
ไม่ไหว
ฉี่โชว์เลย
กูก็เคยบางทีมันไม่ไหวจริงๆมันก็ต้องอย่างนั้นจอดข้างทางแล้วก็ลงไปฉี่
แล้วโอมมีเรื่องไหม
เรื่องฉี่เหมือนกันแล้วครับผมเป็นฉี่รถที่นอนคือตอนเด็กจะชอบแบบฉี่รถที่นอนเยอะแบบว่าตอนอนุบาลอย่างเงี้ยเราจะนอนกลางวันใช่ไหมครับผมคือตื่นมาแล้วเราฉี่รถที่นอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าอายคือแบบเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนผู้หญิงผู้ชายกางเกงในแล้วก็ไม่ได้เอาไปเปลี่ยนซึ่งเราก็ต้องไม่ใส่กางเกงในกลับบ้านคือแบบว่ารู้กันทั้งห้องเลย
อ๋อรู้ทั้งห้องเลย
ก็จะเขินมาก
พี่ชายยังเป็นทุกวันนี้
คือจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะอาจจะเป็นช่วงเด็ก
ครับ
แล้วหายไปช่วงนึงแล้วตอนนี้เป็นใหม่แล้วเพราะแก่แล้ว
แก่แล้ว
จะบอกว่าหูรูดไม่ดี
หูรูดไม่ดี
คือเด็กที่ฉี่รถที่นอนอ่ะบางทีมันจะเผลอนะเนี่ยบางทีเขาก็มีบางวันเหมือนกัน
ฝันน่ะพอเรานอนหลับลึกมากอ่ะเวลาฝันอ่ะเราชอบคิดว่าทุกอย่างมันเป็นจริงหมดเราก็ฝันว่าเราอ่ะไปในห้องน้ำเราก็ฉี่แล้วเราก็ฉี่อย่างสุดมันฉี่แบบเต็มโชว์แล้วแบบมันจะรู้ตื่นมาอีกทีนึงอ่ะ
ก็เปียกเต็มโชว์
เต็มขาเลยอ่ะแล้วเป็นแบบที่นอนแบบยางพาราแบบห้าฟุตแบบเต็มๆอ่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยวันนี้สนุกมากเลยนะคะผมไม่น่าเชื่อตอนแรกเจอกันนึกว่าเป็นคนนิ่งๆเราก็เราก็เมาก็เราก็เมาแตกกันอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยอ่านะคะเดี๋ยวให้น้องๆฝากผลงานดีกว่าว่ากำลังจะมีอะไรหรือว่ากำลังทำอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากน้องน้องน้องโฟกัสเลยจ้ะ
ครับผมก็ตอนนี้เราก็จะมีโปรเจกต์เป็นซีรีส์ครับที่กำลังจะถ่ายทำตอนนี้มันก็ถูกเลื่อนไปก่อนนะ
อ่าเลื่อนไปก่อน
คิดว่าน่าจะได้รับชมกันประมาณปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าแล้วก็มีคอนเสิร์ตที่กำลังจะจัดขึ้นครับแต่ก็ถูกเลื่อนไปเหมือนกันนะก็ฝากติดตามด้วยนะ
ของเรามีอะไรบ้างจ๊ะ
ครับผมก็อย่างที่บอกครับก็เราก็จะถ่ายทำซีรีส์ครับผมแล้วก็ของเราคู่แล้วก็จะมีงานคอนเสิร์ตอย่างที่บอกก็จะมีเพลงครับผมฝากเพลงพื้นที่เสี่ยงด้วยครับแล้วก็จะมีเพลงคู่ของเราออกมาอีกจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวรอติดตามชม
ไอ จี
ฟลุ๊ค underscore ณทัศน์ครับผม
ไอจีเรา
โอม underscore ธิติวัฒน์ครับ
อ่านะครับก็ไป follow ติดตามผลงานของน้องๆกันได้นะคะสุดท้ายนี้นี่ไง ก่อนที่เราจะจากลากันตอนนี้นะคะอะไรก็ตามเราจะโดนเลื่อนงานหรืออะไรแต่หน้าเราต้องสวยตลอดเวลาหน้าเราจะต้องกริบต้องไปมาตลอดเวลาก็อย่าลืมแป้งพรทั้งห้าสูตรตรงนี้นะคะทั้งสูตรสูตรควบคุมความมันนะคะ oil control สูตร
Blurring Filler นะคะ
สูตร
Pink Kiss Glow
Pink Kiss Glow นะคะแล้วก็สูตร Tone Up แล้วก็สูตร บี บี ด้วยแต่ละสูตรเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างหลากหลายกันออกไปตอนนี้มีโปรอยู่นะคะสามสิบห้าบาทหรือยี่สิบเก้าบาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะก็ไปตามกันได้เลยนะคะ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณผู้ชมทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามรายการพาเธอกลับบ้าน
อย่า
ก็สามารถฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามใน Facebook ให้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะแล้วก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ะ